ไป สวัสดีโซเชียลนะฮะเนื่องจาก Facebook Live ก็ไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก cat T-shirt ชั้นที่ 7เยอะมากจริงๆแล้วว่า นี่เห็นป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กขายเสื้อไป200ตัวแล้วมึง ไลฟ์ก็ไม่ได้ Facebook ก็ไม่ได้ Instagram YouTube อะไรก็ไม่ได้เพราะคนเยอะ ก็ถ่ายเป็นวิดีโอไปก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปอัพใหม่แล้วกันก็ วันนี้ก็มีเสื้อมาขายฮะเสื้อก็มีแบบที่มีแถบๆเนาะ สีแดงคอแดงแล้วก็มีแบบไม่มีแถบก็มีเขียวก็มี หมวกก็ขายดีอยู่จะหมดแล้วกระเป๋าก็มีอยู่กระเป๋าสะพาย มีสองสีแล้วก็มีกางเกงในก็มีอยู่นะ ซึ่งเขาให้ขายเสื้อเราก็ ขายเสื้อน้อยมากเราขายกางเกงนะฮะ cat pants pants ใช่ไหมเขาเรียกอะไร cat pants เกงขาสั้น short pants เราก็โอ้ยสวัสดีครับเห็นไหมเราก็มา ขายอย่างอื่นไปด้วยจริงๆอ่ะเขาไม่ผิดกฎเพราะว่าขายเสื้อแล้วขายพ่วงขายพ่วงอย่างอื่นได้นะฮะคอนเสิร์ตก็มีนู่นนั่นก็มีน่าจะหมดมี XL ป่ะไม่แน่ใจ เหลืออยู่แค่นี้แล้วอ่ะเหลืออยู่10ตัวแล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยว คืนนี้ค่อยว่ากันว่าเดี๋ยวต้องไปเล่นที่ปทุมต่อแต่ว่าเดี๋ยวอยู่บูธขายไปแป๊บๆหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ สวัสดีโซเชียลเดี๋ยวว่ากันใหม่ อัพไม่ได้ไม่มีเน็ต เน็ตหมด